สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอชุดพระที่ดีที่สุดในประเทศไทยที่เซียนพระหลายๆท่านมีความต้องการที่จะนำมาบูชานั่นก็คือพระเบญจภาคีนั่นเองครับสำหรับพระเบญจภาคีนั้นจัดว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องของเมืองไทยที่เป็นที่นิยมของวงการพระเครื่องและยังครองความนิยมสูงสุดของเหล่าเซียนพระซึ่งเป็นสุดยอดของพระในแต่ละยุคสมัยครับและเป็นสุดยอดของพุทธคุณที่ผู้ใดได้ครอบครองเป็นเจ้าของก็เชื่อว่าผู้นั้นจะเปลี่ยนไปด้วยวาสนาบารมีซึ่งชุดพระเบญจภาคีนี้นะครับจะประกอบไปด้วยพระสมเด็จวัดระฆังจัดได้ว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องตลอดกาลเลยก็ว่าได้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจักรพรรดิแห่งพระเครื่องนั่นเองซึ่งมีพุทธคุณครอบจักรวาลเน้นบุญญาฤทธิ์หนุนดวงชะตาเมตตามหานิยมแคล้วคลาดจากภัยพิบัติมีความคงกระพันชาตรีให้ในเรื่องโชคลาภใครที่มีบารมีก็จะได้ไว้ครอบครองจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองไม่มีวันตกต่ำครับมีเรื่องเล่าในตำนานกล่าวไว้ว่าเมื่อครั้งที่สมเด็จโตได้เดินทางไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดกำแพงเพชรและได้ค้นพบเจดีย์โบราณ3องค์ที่นครชุมเก่าและท่านได้นำจารึกและผงบางส่วนมาจัดสร้างซึ่งผงนั้นเองครับเป็นผงของพระซุ้มกอ พระรอด พระรอดนั้นประดิษฐานที่วัดมหาวันจังหวัดลำพูนซึ่งมีตำนานได้กล่าวไว้ว่าพระรอดนั้นได้ถูกจัดสร้างในสมัยทวารวดีเมื่อนับพันปีมาแล้วสมัยที่พระนางจามเทวีปกครองเมืองหิริพุนชัยสำหรับการค้นพบนั้นมีการขุดเจอครั้งแรกในช่วงต้นรัชกาลที่ 5 ครับประมาณปีพุทธศักราช 2435 ในคราวที่เจดีย์ใหญ่ของวัดมหาวันนั้นได้ชำรุดได้มีการรื้อเพื่อเตรียมปฏิสังขรณ์จึงได้พบกับพระรอดและได้นำมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่ร่วมงานในครั้งนั้นสำหรับพุทธคุณของพระรอดนั้นจะเน้นในทางเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันและก็จะอุดมไปด้วยโภคทรัพย์ทำให้เกิดความร่ำรวยทรัพย์และเด่นในด้านแคล้วคลาดคุ้มภัยครับพระกำแพงซุ้มกอพระกำแพงซุ้มกอนั้นเป็นหนึ่งในพระกรุขุดทุ่งเศรษฐีมีลักษณะนั่งสมาธิบนบัวเล็บช้างมีลายกนกด้านข้างมีพุทธคุณครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมตตามหานิยมแคล้วคลาดตลอดจนเรื่องโชคลาภจนมีคำพูดติดปากคนโบราณว่ามีกูแล้วไม่จนจากตำนานที่ว่าพระสมเด็จโต มาพบกับเจดีย์ริมฝั่งแม่น้ำปิงบริเวณนครชุมเก่าของจังหวัดกำแพงเพชรและพบกับพระซุ้มกอจำนวนมากหลังจากที่ท่านนั้นได้ไปชักชวนเจ้าเมืองขณะนั้นให้ร่วมกันบูรณะสมเด็จโตครับจึงได้นำเอาพระกำแพงซุ้มกอนั้นกลับมากรุงเทพมหานครด้วย พระผงสุพรรณกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุซึ่งตามตำนานครับกล่าวไว้ว่าสมัยนั้นมีคนจีนปลูกผักอยู่ใกล้กับบริเวณวัดแล้วได้ลักลอบเข้าไปในพระปางจากนั้นเขาจึงพบทองคำอัญมณีรวมถึงพระเครื่องพระบูชาแต่ชาวจีนคนนี้ก็เลือกเอาไปเฉพาะวัตถุที่มีค่าแล้วจึงกลับเมืองจีนไปต่อมาครับคนในพื้นที่ทราบข่าวก็ลอบเข้าไปในพระปางบ้างก็ได้เอาพระเครื่องออกมาจนทำให้เจ้าเมืองสุพรรณบุรีนั้นต้องตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบและพบพระเครื่องในที่สุดซึ่งในสมัยนั้นครับก็เรียกว่าพระผงสุพรรณนั่นเองซึ่งในเจดีย์นั้นก็จะมีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปและก็ของมีค่าอื่นๆซึ่งพระผงสุพรรณนั้นเป็นอุปเทศอันหมายถึงเป็นวิธีการอาราธนาองค์พระเพื่อที่จะให้ท่านช่วยเหลือในสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอันตรายใดๆซึ่งจะนิยมพระไว้ที่ศีรษะหรือว่าอาราธนาผูกไว้ที่คอจะทำให้อันตรายทั้งปวงนั้นหายไปในที่สุดครับพระนางพญามีต้นกำเนิดที่วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกประมาณปีพุทธศักราช 2444 รัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาสเมืองพิษณุโลกเพื่อทอดพระเนตรการหล่อพระพุทธชินราชจำลองจึงสร้างประรำพิธีรับเสด็จที่วัดนางพญาครับเมื่อคนงานขุดพบจากนั้นจึงทำให้คนงานนั้นขุดหลุมและก็พบกับพระเครื่องจำนวนมากเรียกว่าพระนางพญานั่นเองครับสำหรับพุทธคุณที่โดดเด่นของพระนางพญานั้นจะโดดเด่นในเรื่องของแคล้วคลาดเมตตาคงกระพันและมหาอุดครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะบูชาชุดพระเบญจภาคีของร้านเราซึ่งมีสีสันแล้วก็มีมากมายครับในเรื่องของวัสดุไม่ว่าจะเป็นเหล็กน้ำพีหรือว่ามวลสารอาถรรพ์ต่างๆท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้และถ้าหากว่าท่านครับมีข้อสงสัยอยากจะพูดคุยก็สามารถติดต่อกับเราได้ตามที่อยู่หรือว่าช่องทางนะครับที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยและท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆและสินค้าอื่นที่น่าสนใจของร้านเรานะครับสวัสดีครับ